สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงการธิดาเหล่าลาภา เป็นลูกของร้อยตำรวจตรีอภิศักดิ์เหล่าลาภา วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง พ่อหนูเป็นตำรวจค่ะ เอิมตั้งแต่จำความได้นะคะ โตมาจากคำว่าตำรวจ คือคนรอบข้าง คนที่รู้จักส่วนใหญ่เป็นตำรวจ ปู่เป็นตำรวจ พ่อก็ยังเป็นตำรวจค่ะ การที่มีพ่อเป็นตำรวจนะคะ รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยค่ะ ก็อย่างเช่น ตอนประถมนะคะ จะไม่ค่อยมีเพื่อนมาแกล้ง เพราะว่าเพื่อนรู้ว่าเป็นลูกตำรวจ แล้วจะไม่มีใครมากล้าแกล้งค่ะ เอิมเพราะว่ากลัวเราไปฟ้องพ่อนะคะ ก็ทำให้ช่วงประถมนะคะ ไม่ค่อยมีคนมาแกล้งค่ะ เอิมแต่ในขณะเดียวกันนะคะ ระหว่างที่พ่อทำงานปฏิบัติหน้าที่ หรืออะไรก็ช่างนะคะ อยู่ในเวลาทำงานก็รู้สึกแอบเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูง แล้วก็ ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ นอกจากเป็นตำรวจจะเป็นอาชีพที่เสียสละ มีเกียรติ ครอบครัวตำรวจก็เช่นกันค่ะ ทุกคนในครอบครัวก็เสียสละเหมือนกัน ต้องยอมเสียสละเวลาต่าง ๆ ของครอบครัวเพื่อเข้าใจการทำหน้าที่ของพ่อค่ะ อืม ช่วงเวลาเทศกาลต่าง ๆ นะคะ เพื่อน ๆ คนรอบข้าง หรือคนรู้จักนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะไปเที่ยวตามเทศกาลต่าง ๆ อะไรแบบนี้ แต่ครอบครัวหนูก็จะไม่ค่อยได้ไปค่ะ เพราะว่าพ่อต้องทำงานเข้าเวร ตอนเด็ก ๆ ก็รู้สึกแอบ fail fail เสียใจนะคะ ว่าทำไมเราถึงไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเขา แต่พอเริ่มโตมาเริ่มเข้าใจค่ะว่าทำไมถึงเราไม่ได้ไป เพราะว่าพ่อต้องทำงานเพื่อส่วนรวม ทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ อืม จนตอนนี้นะคะทำให้รู้คำตอบแล้ว เราไม่เสียใจค่ะ แต่กลับภูมิใจด้วยซ้ำที่พ่อเลือกทำอาชีพนี้ ถึงตำรวจจะเป็นงานหนักนะคะ ทำงานไม่เป็นเวลา แต่พ่อก็แบ่งเวลามาให้ครอบครัวได้เหมาะสมค่ะ พาไปเที่ยว พาไปนู่นไปนี่ เวลาเราอยากไปไหนนะคะ พ่อก็จะพาไปหาเวลาว่างพาไปค่ะ เอ่อทำให้คนในครอบครัวรู้สึกไม่ขาดอะไรไปเลยนะคะ ถึงพ่อจะทำงานหนัก แต่พ่อก็ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวได้ดีเยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะ